แล้วจะไปไหนครับ คุณโยมจะมีศาสนาหรือไม่มีศาสนาเนี่ยนรกสวรรค์เนี่ยอันเดียวกันนะเหมือนพระอาทิตย์ที่เราเห็นพระจันทร์ที่เราเห็นกับคนชาติอื่นศาสนาอื่นเห็นก็ดวงเดียวกันเหมือนกัน มันไม่ได้อยู่ที่ความเชื่อแต่ว่ามันอยู่ที่ความจริง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงไปตรัสรู้เห็นความจริงอันนี้แล้วเอามาสอนเราเท่านั้นเองเนี่ยจะเชื่อไม่เชื่อมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ใครจะเชื่อว่าไฟไม่ร้อน ไปแหย่ไฟเข้ามันก็ไหม้มือ มันไม่ได้อยู่ที่ความเชื่อมันเป็นความจริง งั้นคนไม่มีศาสนาก็อยู่ที่ว่าเขาทำบุญทำบาป บางคนไม่ได้นับถือศาสนาอะไรแต่เขาไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน แล้วก็เป็นคนมีน้ำใจสงเคราะห์โลกอ่ะไม่ได้เชื่อนรกสวรรค์แต่คนเห็นคนลำบากก็ไปช่วยเขาไปทั่วเนี่ยแม้บุญจะน้อยหน่อยแต่ก็ยังได้บ้างแล้วไม่ได้ทำบาปอะไรไม่ได้กินเหล้าเมายาอะไรตายแล้วก็ยังมีโอกาสไปเกิดในที่ที่ดีได้เหมือนกันแต่อยู่สวรรค์ก็ชั้นไม่สูงเพราะว่าทำบุญไม่ถูกเนื้อนาบุญ แต่ถ้าเกิดไม่มีศาสนาแล้วไปทำบาปเขาด้วยนะอันนี้ก็ตกนรกไปเลย